คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงทัวร์ลงพุงกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเดี๋ยวนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับจัดขึ้นทางแฟนเพจนะครับถ้าใครติดตามเนี่ยเราจะนำร้านอาหารนะครับมาโปรโมทนะครับแล้วก็รับสมัครก๊วนเพื่อมากินฟรีกับเรานะครับใครอยากกินฟรีแล้วก็รวมตัวแล้วรอโปรโมชั่นสมัครได้เลยแบบก๊วนวันนี้ครับเขาได้มากินฟรีด่วนจีเลยนะครับอยู่แถวดอนเมืองนะครับก๊วนนี้ทำประโยชน์ให้กับสาธารณชนมากมายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมของก๊วนนี้กันแล้วเตรียมตัวกินฟรีกับหม้อไฟไต้หวัน ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ พวกเขาเหล่านี้ครับที่สมัครกันมาทันทีเมื่อเห็นโปรโมชั่นกินฟรีจากแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวและรายการตี๋อ้วนชวนหิวก็เลยจัดให้เพราะเห็นในความตั้งใจและความดีกวนนี้เขารวมตัวกันช่วยงานสังคมและทำสาธารณประโยชน์โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนทำเพื่อชุมชนที่ตนรักร่วมใจสมัครสมานสามัคคีทำดีเพื่อชุมชนอย่างเช่นฝึกอาชีพชุมชนการทำจักสารงานฝีมือทำเหรียญริบบิ้นงานบวชและงานอื่นอีกมากมายเพื่อประโยชน์ต่อสังคมแต่การรวมตัววันนี้เขาขอทำเพื่อตัวเองบ้าง <laughs> โดยการรวมตัวมาหาของอร่อยกินให้อิ่มเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อสังคมในอนาคตและพวกเขาคือ
พวกเราก๊วนชุมชนยิ่งโอฬารดอนเมืองเย้
ร้อยองศากระทะเดือดสดกันจนเหือดแห้งแน่ๆถ้าคุณมาร้านนี้ต้อนรับก๊วนนี้ด้วยหม้อไฟสไตล์ไต้หวันที่ทั้งร้อนทั้งเด็ดมีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดให้ได้ซดซวบซาบกันแบบไม่ยั้งอย่างหม้อนี้ไฮไลท์ร้อยองศากระทะเดือดไม่ใช่ชาบูไม่ใช่สุกี้แต่ขอบอกรสชาติเผ็ดร้อนถึงใจต่อด้วยหม้อไฟมหาสมุทรกระทะเดือดที่ยกทะเลลงหม้อแบบล้นๆซดให้คล่องคอกับมิโซะกระทะเดือดรสชาติญี่ปุ่นที่คุ้นลิ้นคนไทยยังมีหม้อไฟกิมจิกระทะเดือดมาแนวเกาหลีซดกันจนติดใจอย่างกับดูซีรีส์พร้อมกับน้ำจิ้มแนวใหม่ที่คุณต้องมาลิ้มลองยังมีของทานเล่นตัวท็อปที่มาแล้วต้องบอกต่ออย่างคานิมาโยเป็นปูอัดทอดกรอบจิ้มซอสมาโยวาซาบิเกี๊ยวครีมชีสชีสแน่นๆกุ้งตะเกียบโรร้อยองศาว้าวขายดีทุกเมนูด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 ูกันไปดูกวนนิทานกันไปแล้วจบรายการฟังดีๆนะจ๊ะมีของแถม ฮะเฮ้ย ตายแล้ว ตาย แหมหัวเราะกันใหญ่เลย ก็แหมแอบกินหน่อยเห็นมันน่ากินแล้วก็อร่อยมากเลยพร้อมยัง พร้อมแล้วหยิบอาวุธ
ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตี๋อ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน เรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กิน ถ้าเป็นเรื่องกินตี๋อ้วนจัดให้บ้านนอกบ้านกรุง เมืองนอกทั่วถิ่นขนมของกินตี๋อ้วนชวนไป มาชิมมาเที่ยว มากินมาเที่ยว ทุกคนมีเอี่ยวตี๋อ้วนชวนหิว ตี๋อ้วนชวนหิว
คุณผู้ชมแวะมาชิมได้ให้คุณนกเชิญชวนหน่อยครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดอยากจะมาทานอาหารที่ไม่ใช่ชาบูนะคะ ไม่ใช่สุกี้ แนะนำให้มาที่ร้านเรานะคะ เราเป็นหม้อไฟไต้หวันสไตล์ใหม่นะคะ ร้านร้อยองศากระทะเดือด ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนะคะ เปิดทุกวันนะคะเที่ยงถึงสี่ทุ่มค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะคะ เรามีเกี๊ยวครีมชีสให้ฟรีหนึ่งที่ต่อหนึ่งโต๊ะนะคะ
โอ้โห มีของแถมให้ด้วย รีบแวะมาชิมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้นนะครับดีโดเฟสโก้เนี่ยมอบให้ทางร้านไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ และพวกเราวันนี้นะครับ กินฟรีแบบนี้ชีวิตดีๆ ขอบคุณดีโดเฟสโก้เฮ้ เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้ แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย เข้มข้นดีดีดีโดเฟรชโก ยาหม่องตราถ้วยทอง และยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
ค่ะ อาหารอร่อยนะคะ เด็กก็ทานได้นะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะกำลังทานค่ะ เยี่ยมค่ะ
ขอบคุณรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะคะ ที่ทำให้ชุมชนยิ่งโอฬารได้มาอร่อยยกก๊วนวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ทุกอย่างนั้นอร่อยถูกปากมากครับผม
มาร้านนี้เลยนะคะหม้อไฟไต้หวันค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้ก๊วนของเราอร่อยแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ